สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Six Pack ฉบับคนเวลาน้อย ที่เข้าใจดีว่าชีวิตคนทำงานมันยุ่งขนาดไหน
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราสองคนจะมาเปิดคัมภีร์ลับ สร้างกล้ามท้อง firm firm Six Pack ปังๆ แม้ว่าตารางงานของคุณจะแน่นเอียดก็ตามค่ะ
ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนที่นั่งฟังอยู่ตอนนี้ คงกำลังคิดว่า ฮ่าอยากมี Six Pack นะ แต่ไม่มีเวลาเลย เลิกงานก็เหนื่อยแล้ว ผมเข้าใจความรู้สึกนั้นดีครับ เมื่อก่อนผมก็เคยเป็นมนุษย์เงินเดือนที่ชีวิตวนลูปอยู่แค่บ้านกับออฟฟิศเหมือนกันครับ
ใช่เลยค่ะ แต่ข่าวดีก็คือการสร้าง Six Pack ไม่ได้น่ากลัว และใช้เวลานานอย่างที่คิดนะคะ ถ้าเรารู้หลักและมีวินัยในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน
เอาละครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาอันมีค่าของทุกคน เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า หลักสำคัญในการสร้าง Six Pack สำหรับคนเวลาน้อย มีอยู่ สาม ข้อหลักๆ ที่คุณต้องจำให้ขึ้นใจครับ
ข้อแรกเลยนะคะคือเรื่องของอาหารค่ะ ต่อให้คุณออกกำลังกายหนักแค่ไหน ถ้าอาหารยังไม่คลีน ไม่ถูกหลักก็ยากที่จะเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนค่ะ
ถูกต้องครับ ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องกินคลีนร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกมื้อนะ แต่ให้เน้นไปที่การเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ ลดอาหารแปรรูป น้ำตาล ไขมันไม่ดี และเพิ่มโปรตีน ผัก ผลไม้ในแต่ละมื้อให้มากขึ้น
ลองปรับง่ายๆ เริ่มจากมื้อกลางวันที่ออฟฟิศ อาจจะเตรียมอาหารไปเองบ้าง หรือเลือกเมนูที่มีผักเยอะๆ เลี่ยงของทอดของมัน และที่สำคัญคือ อย่าปล่อยให้ตัวเองหิวจัด เพราะจะทำให้เราเผลอทานอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพในปริมาณมาก
ข้อที่ สอง ที่สำคัญไม่แพ้กันคือเรื่องของการออกกำลังกายแบบมีประสิทธิภาพครับสำหรับคนเวลาน้อย เราจะเน้นการออกกำลังกายแบบ HIIT หรือการออกกำลังกายแบบเข้มข้นสูง สลับกับพัก ซึ่งใช้เวลาไม่นาน แต่เผาผลาญแคลอรี่ได้ดีมากๆ
ใช่ค่ะ HIIT สามารถทำได้ที่บ้าน โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์เยอะแยะเลยค่ะ เช่น Plank Mountain Climber Russian Twist Leg Raise หรือ Burpee ท่าเหล่านี้จะช่วยบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องได้ทุกส่วนค่ะ
เราแนะนำให้ลองจัดตาราง HIIT สั้นๆ สัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีประมาณ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ อาจจะเป็นช่วงเช้าก่อนไปทำงาน หรือหลังเลิกงานก็ได้ครับ ที่สำคัญคือต้องทำให้เต็มที่ในแต่ละเซต
และข้อสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยคือเรื่องของความสม่ำเสมอและวินัยค่ะ การสร้าง Six Pack ไม่ใช่เรื่องที่จะเห็นผลในวันสองวัน คุณต้องมีความอดทน ทำอย่างต่อเนื่อง และมีวินัยในการควบคุมอาหารและการออกกำลังกาย
ใช่ครับ อาจจะมีบางวันที่คุณรู้สึกขี้เกียจหรือไม่มีเวลา แต่ก็ขอให้พยายามหาเวลาเล็กๆ น้อยๆ ขยับร่างกายบ้าง เช่น ลุกเดินระหว่างทำงาน ยืดเส้นยืดสาย หรือทำท่าบริหารหน้าท้องสัก ห้าถึงสิบ นาที ก็ยังดีกว่าไม่ออกกำลังกายเลย
และที่สำคัญที่สุดคือ อย่ากดดันตัวเองมากเกินไปค่ะ ค่อยๆ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทีละน้อย ให้ร่างกายได้ปรับตัว และให้รางวัลตัวเองบ้างในวันที่ทำได้ตามเป้าหมาย
สรุปง่ายๆ อีกครั้งนะครับสำหรับคนเวลาน้อยที่อยากมี Six Pack ซึ่งสำคัญคือ ควบคุมอาหาร เลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายแบบ HIIT อย่างมีประสิทธิภาพ และมีวินัยและความสม่ำเสมอนะครับ
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้ากับเคล็ดลับดีๆ ในการดูแลสุขภาพ และสร้างหุ่น firm
สวัสดีครับ แล้วเจอกัน
สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันค่ะ